สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ จะมาสอนต่อผมนะครับ มีคนขอเข้ามาว่าอยากให้ต่อผมให้ดูทำผมยาวทำยังไงนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะทำใส่คนนี้ให้ดู คนผมสั้นเนี่ย ขั้นตอนแรกนะครับ เอาหัวฟักทองมา อันไหนวะอันนี้ เสร็จแล้วก็เอียงไปข้างหลัง ขยับขึ้นบนหน่อย ทำหน้าให้ตรง เดี๋ยวมันจะ โอเค แล้วก็ บีบให้มันได้รูปร่างที่เราอยากให้ได้นะครับ ดูฝั่งนี้ จะเอากว้างประมาณไหน ความ แล้วก็ด้านข้าง ผมจะเอายาวขนาดไหน ยาวลากพื้นก็ได้ <laughs> ที่ในเรื่องนี้ทำผมยาวๆเพราะว่า ผู้หญิงในยุคนั้น ส่วนมากไอ้ หญิงที่เป็นชนชั้นสูง ในยุคนั้นน่ะ จะไว้ผมยาวนะ จะไม่ได้มัดรวบเหมือนสมัยหลังๆ จะไว้ผมยาวก็เลยทำผมยาว แล้วก็ใส่สีดำเปลี่ยนสีผมด้วย จะได้เข้ากัน ไอ้ฟักทองเนี่ยเปลี่ยนสีอื่นไม่ได้นะถ้าเปลี่ยนสีดำถึงจะเนียน เนี่ยเราก็ได้ ผู้หญิงผมยาว จะมีมัดปลายผมด้วย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ ขึ้นเสาอยู่ <laughs> กำลังสร้างฉากที่สำคัญอยู่ครับ